อยากรู้ไหมครับว่า Mitsubishi Triton Athlete นะครับแตกต่างจากรุ่นปกติธรรมดาอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าจุดของเขาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตัวถังเนี่ยนะครับที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวที่เป็น Athlete นะครับเขาจะมีสีดำเนี่ยนะครับกระจังนะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็นสีดำนะครับ เพื่อที่จะตัดกับตัวถัง แล้วก็ตัวนี้ครับที่เป็นบังโคลนนะครับ ซึ่งเป็นสีดำล้อเป็นสีดำนะครับนี่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างซึ่งมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ตัว roof rack นะครับ บนหลังคานี้นะครับ แล้วก็เสาอากาศเป็นสีดำนะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นเรามาดูด้านข้างเต็มๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับกรอบโครงหน้าต่างเขาเป็นสีดำมือจับเป็นสีดำนะครับ บันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับเป็นซุ้มที่ตรงกระบะหลังนะครับ ก็จะเป็นสีดำก็จะมีกิมมิคเพิ่มมานะครับ เป็น Mitsubishi ตรงนี้นะครับ เป็นสีเทานะครับ บังโคลนล้อหลังก็เป็นสีดำล้อเป็นสีดำก็บอกอยู่แล้วนะครับ และนี่มาดูทางด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ ตรงสปอยเลอร์ที่เป็นตัวข้างหลังตรงนี้ก็เป็นสีดำมือจับเป็นสีดำนะครับ กันชนหลังเป็น big bumper สีดำซึ่งเป็นที่เหยียบขึ้นลงได้สะดวกสบายด้วยนะครับนะครับ เราจะมาดูเนี่ยครับทางด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมด มันก็จะตัดกันนะครับ นี่คือจุดที่เขาแสดงให้เห็นว่า Mitsubishi Triton Athlete นะครับซึ่งจะมีคำว่า Athlete อยู่ทางด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นโครเมียมสีเทาตรงนี้นะครับ ที่รมดำตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็ทางด้านหน้าด้านเขาก็จะมีนี่ครับ เห็นไหมครับ เพื่อเป็นกิมมิคให้เข้ากันกับทางด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือจุดภายนอกที่ออกแบบให้ ตัว body ของเขานะครับ แตกต่างจากรุ่นปกติธรรมดา ทีนี้ภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จะเห็นว่าเป็นเบาะเป็น two-tone นะครับ ก็คือมีสีส้มตัดกับสีดำมีตะเข็บสีส้มด้วยนะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ ตัวเบาะคือทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง ซึ่งทั้ง ห้า ที่นั่งจะมีหมอนรองคอหมดทั้ง ห้า ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นคอนโซลกลาง ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย หรือว่าตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำแล้วก็ตะเข็บสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่านี่ก็คือตัว Triton Athlete ที่เป็นตัวท็อปนะครับ ความแตกต่างของเขาจะเห็นได้ชัดเจน เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีกำลังแรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้า เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงม้าก็มาแล้วนะครับ ส่วนแรงบิดของเขา สี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเนี่ยนะครับเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่มีกำลังดีแล้วก็มาเร็วประหยัดน้ำมันสิ่งสำคัญก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปแล้วก็มีระบบขับเคลื่อน สี่ล้อด้วยมีสองล้อด้วยแล้วโหมดการขับขี่มีถึงเจ็ดโหมดเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถที่มีความสนุกสนานสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ในหลายๆเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางลื่นไถลไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางโคลนทางหิมะหรือว่าจะเป็นทางทรายนะครับก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากที่เราได้ขับกันมาเนี่ยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าของเขานะครับมันตอบสนองแล้วก็ความแม่นยำในการเข้าโค้งจิกเข้าโค้งได้ดีนะครับช่วงล่างของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหนึบการเข้าโค้งในทางเรียบซึ่งเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระทุรกันดารทางเรียบนะครับเขาสามารถที่จะเกาะถนนแล้วก็ทำความนุ่มนวลให้กับผู้ที่นั่งโดยสารนะครับไม่หัวสั่นหัวคลอนไปได้นี่ก็คือคุณสมบัติของการเป็น on-road แบบ บวกกับ off-road นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งได้มาหมดเลยครบทุกอย่างทั้งเป็นรถสี่ประตูบรรทุกของได้ด้วยบรรทุกคนได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน เขาเฉลี่ยการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรกว่าๆต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนี่ก็คือจุดที่แตกต่างทั้งหมดจากรุ่น TRITON ธรรมดานะครับนี่คือ ATHLETE นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาบอกรายละเอียดของตัวอื่นๆกันอีกนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ